พระเจ้ามนเทียนทองได้ทรงฟังพระอัครมเหสีทูลดังนั้นก็เห็นด้วยและจึงตรัสว่าการข้างในพระน้องเข้าใจจงช่วยคิดอ่านเถิด แล้วบอกกล่าวธิดาของเราให้รู้ตัวสั่งสอนเสียด้วย พระอัครมเหสีรับสั่งแล้ว เวลาค่ำก็เสด็จเข้าสู่ห้องตำหนักพระราชธิดา จึงตรัสบอกว่าบัดนี้สมเด็จพระราชบิดาจะโปรดให้เจ้าสมิงพระรามผู้มีความชอบเป็นมหาอุปราช แล้วพระราชทานพระลูกให้เป็นมเหสี พระพระลูกอย่ามีความโทมนัสเกี่ยงงอนขัดพระราชโองการเลย พระราชธิดาพอได้ฟังก็ทรงพระกันแสงซบพระพักตร์ลงแล้วก็ทูลว่า ลูกนี้คิดจะไม่มีสวามีแล้ว หวังจะบวชเป็นชีบำเพ็ญกุศลหมายสวรรค์นิพพานฝ่ายเดียว เมื่อสมเด็จพระราชบิดาตรัสห้ามมิให้เดินทางตรงจะให้เดินทางอ้อมแล้วก็จนใจ แท้ว่ากรรมลูกทำมาแต่หนหลัง อันหนึ่ง ถ้าได้สวามีเป็นลูกกษัตริย์ มีชาติตระกูลเสมอกันเล่าก็ตาม นี่จะได้ผัวมอญต่างภาษาเป็นเพียงนายทหารอุปมาดังหงส์ตกลงในฝูงกา ราชสีห์เข้าปนกับหมู่เสือ ลูกมีความโทมนัสนัก พระอัครมเหสีพอได้ฟังดังนั้นก็ตรัสบอกว่า ซึ่งลูกมีศรัทธาจะบวชเป็นชีหนีสงสารนั้นก็ชอบอยู่ แต่จะด่วนบวชเมื่อยังเจริญรุ่นสาวชนี้ แม่เกรงจะถือเคร่งบวชไปมิตลอด ด้วยโลกสาวเป็นข้าศึกคอยเบียดเบียนนั้นมีอยู่ มักกระทำศีลให้เศร้าหมอง ค่อยบวชเมื่อแก่เถอะแม่จะบวชด้วย ซึ่งลูกจะถือชาติตระกูลว่ามีอิสริยยศอยู่นั้น หาควรไม่ ด้วยสมเด็จพระราชบิดาเห็นชอบแล้วจึงจะทรงปลูกฝัง อันสมิงพระรามนี้ เขามีความชอบในแผ่นดินเป็นอันมาก ช่วยกู้พระนครไว้ให้สมณชีพราหมณ์ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข เหมือนรักษาตระกูลของเราไว้ ถ้ามิได้สมิงพระรามแล้ว เมืองเราจะเสียแก่กรุงจีน ซึ่งลูกเปรียบชาติเขาเหมือนกานั้นก็ชอบอยู่ แต่เขาประกอบด้วยศิลปศาสตร์วิชาการ เป็นทหารมีฝีมือหาผู้เสมอไม่ได้ ก็เปรียบเหมือนกาขาวไม่ใช่กาดำ สมเด็จพระราชบิดาจะทรงชุบเลี้ยงขึ้นแล้วก็คงเป็นหงส์ ซึ่งเปรียบเสมือนเสือนั้น ถ้าพระราชบิดาชุบย้อมแล้วก็คงจะกลับเป็นราชสีห์ อันบุรุษเปรียบประดุจพืชพันธุ์ธัญญาหาร ถ้าโรยปลูกเพาะหว่านแล้วก็มีแต่งอกงามสูงใหญ่ขึ้นไป ถึงลูกนี้เป็นถึงราชบุตรี เกิดในวงกษัตริย์มีชาติตระกูลสูง ก็เปรียบเหมือนตันทุลา ตันทุลาก็คือข้าวสาร นั้นจะโปรยหว่านเพาะปลูกมิอาจเจริญขึ้นได้ ลูกอย่าถือทิฏฐิมานะเลย สมเด็จพระราชบิดาได้ทรงทราบจะทรงพิโรธนัก ถึงบุรุษจะมีชาติสูงต่ำประการใด เขาได้เป็นสวามีแล้ว จงปฏิบัติเคารพนอบน้อม นับถือดุจเจ้าของตนจึงจะเจริญสิริราศีเป็นสวัสดิมงคลอันยิ่ง พระอัครมเหสีพอตรัสสอนพระราชธิดาด้วยอุปมาอุปไมยต่างๆแล้ว ก็ให้พระราชธิดานั้นคลายจากทิฏฐิมานะลง แล้วพระนางก็เสด็จกลับยังห้องพระตำหนัก